อ่ะนี่ครับบรรยากาศหน้างาน อ่ะครับทุกคนครับผมเดินมาแล้ว
โอ้ตอนนี้เนี่ยเหรอ ตอนนี้เนี่ยนั่งได้เลย
นี่ครับตอนนี้บรรยากาศโอ้ ฟ้าฝนปลอดโปร่งโอ้บรรยากาศอบอุ่นฮะ บรรยากาศอบอุ่นครับตอนนี้
ไหนนั่งโต๊ะเอาเหรอไม่ได้นั่งโต๊ะ อ้าวพี่ก็เดินผ่านนี่หว่า ดูกับข้าวอยู่
เนี่ยครับบรรยากาศงานตอนนี้
รอเหมือนกันเลย เหรอ
มีซุ้มอาหารนะครับ ของกินเยอะแยะเลย ระหว่างรอคอนเสิร์ตเนาะ โอ้บรรยากาศดีครับทุกคน มีโต๊ะมีร้านอาหารมีของกินมีออกบูธ มีเวทีคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวนะครับโอ้จัดได้ดีนะ ดูแลว จัดได้ดีนะครับ นะครับ เอารอติดตามกันครับบรรยากาศวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน ค่ำคืนนี้นะครับ มาเดินดูของกินในงาน โอ้โหนะครับมีอะไรมีไส้กรอกด้วย ไก่ย่างนะครับ
ไก่ย่างร้อน
ไก่ย่างร้อนๆโอ้มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ โอ้ของกินนะครับนี่ฮะเป็นซ้ายเลยครับเป็นทางเลย เดินดูบรรยากาศงานครับทุกคนเนี่ยก่อนคอนเสิร์ตขึ้นเนาะ วันนี้นะครับ เราก็ มาดูของกิน
ต้องเอากาวต้อนแล้วมั้ง
อันนี้จานเท่าไหร่ครับ
80ค่ะ
รวมข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว10 บาทค่ะ
ห่ออันนี้10 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นอันนี้เป็น
อันนี้หมูค่ะ
หมูอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เอาจานนี้ กินนี้ก่อนฮะ
จานนี้นะคะ จานนี้ได้
ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ข้าวเหนียวได้ไหมคะ แต่ข้าวเหนียวหนูเอาในกล่องให้ก็ได้ร้อนๆ
เอาร้อนๆให้หน่อย นี่ครับ กินข้าวเย็นรองท้องกันครับทุกคนนี่ฮะหมูแดดเดียว
เอาในกล่องให้มันร้อน
สแกนได้เนาะ
สแกนได้ค่ะ นี่เลยค่ะ
ครับผม
แดด80จ้า
เป็นเท่าไหร่นะ90 บาท
90ค่ะ
สแกนครับทุกคน
จะต้ม20จ้า ขอบคุณค่ะ
ข้าวเหนียวจานหนึ่งมีข้าวเหนียวได้ปะ
มีจ้า
หมูจานหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียว2 ถุง
ได้
สแกนได้ไหมคะ ได้ไหม อันนั้นมันไม่ค่อยติด จานเท่าไหร่จ๊ะ
80จ้ะอันนี้ของพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะจานไหนก็ได้ไหมเอาจานไหนคะ
เดี๋ยวเราไปนั่งกิน มุมไหนดี นั่งกินมุมไหนดีครับ ได้หมูทอดแล้วนะครับที่เรียกว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวกินหมูทอดดีกว่า นี่ครับบรรยากาศงานวันนี้ครับ
ได้
อ้าวก็ นี่ครับสุดตรงนี้เลยทั้ง อาหารการกิน ขนมข้าวหวานนะ ก็ นี่ครับ ล่าสุดก็ขนมเบื้อง นี่เลย โอ้นะครับสุดยอดสุดยอด ฮะ ไปหาหมองนั่งกินมาดิ <laughs> เอานี่ฮะ ระหว่างรอชมคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวเราก็เติมพลังก่อน นะครับ รอติดตามเป็นกำลังใจกันครับ กับช่อง YouTube มานาสตอรี่ครับ โอ้ บรรยากาศหน้างานผู้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆ นี่ครับเก็บบรรยากาศฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ นี่ครับโอ้ผู้คนเยอะแยะเลย เดี๋ยวผมต้องไปขอโต๊ะหนึ่งอันละ นี่ครับ นี่ จองตัวเรียบร้อยนะครับ ก็รอชมรอดูกันจะเป็นอย่างไรต่อค่ำคืนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับ รอชมคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวค่ำคืนนี้เป็นอย่างไรนะฮะ ก็พาทุกคนมาดูมาชมกันครับ นี่ฮะผู้คนทยอยเข้ามาเรื่อยๆโอ้หน้างานเนี่ยรถจอดเต็มนะผมเห็นเมื่อกี้